สวัสดีครับผมวันนี้เราจะพามาแคมปิ้งที่คลองมะเดื่อกันนะครับ นะครับ ช่วงนี้ก็น้ำกำลังพอดีนะครับ พอดีเล่นนะครับ น้ำกำลังเย็นฉ่ำเลยนะครับ กัน สาม สามถึงสี่เต็นท์นะครับ มาพาน้องๆมาด้วยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวไปพบกันครับ ผม
ครับบริเวณแคมปิ้งของเรานะครับ นี่มีมาประมาณสี่เต็นท์นะครับ น้องๆมาด้วยนะครับ วันนี้ไม่จะไม่เหงานะครับวันนี้ ตอนนี้ก็กำลังจะลงมือย่างครับ ย่างหมูนะครับ กินตอนเย็นนะครับ
ย่างติดไฟกันเรียบร้อยกินบ่ได้ไหม ไฟลุกบ่ฮ้อนมันเลย
ย่างแล้วปากเป็ดนะครับ อ่ะยาวยาวพี่น้อง ย่างซี่โครงหมูนะวันนี้นะ อยู่ในป่านะฮะ วันนี้มาแคมปิ้งย่างซี่โครงหมู
หามันเหลืองๆจักหน่อยได้การ
ย่างซี่โครงหมูครับพี่น้อง เฮ้ยมันนี่ ต้อนรับสายแคมป์นะครับนะ สายแคมปิ้งครับ ซี่โครงของเราก็กำลัง กำลังได้ที่เลยนะครับตอนนี้เหลืองอลามเลย ย่างไปเรื่อยๆนะครับไฟอ่อนๆนะครับ นี่แบบธรรมชาตินะครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายทำนะครับขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมานั่งทานข้าวตรงกันตรงนี้นะครับ เอ่อ พี่สมาชิกก็ยังนั่งเอ่อ แช่น้ำอยู่ด้านล่างครับน้ำเย็นนะครับ เท้าแช่นั่งทานอะไรเพลินๆนะครับ ได้บรรยากาศ ส่วนตรงโน้นก็ ส่วนตรงโน้นก็จะเป็น ที่เราจะไปอาบน้ำกันคืนนี้นะครับ อาบน้ำเป็นลำธารนะครับ ตรงเอ่อตรงที่เราจะอาบนี่ก็จะเป็นเวิร์งนะฮะเวิร์งตรงโน้นจะลึกหน่อยนะครับจะเป็นช่วงลึก เป็นเอว น่าจะลึกเท่ากับเอวได้นะครับประมาณเมตรกว่าๆนะ นะพี่น้องหุงข้าวนะ หุงข้าวหุงข้าวแคมปิ้งนะครับรับวันนี้ ตอนนี้ก็กำลังมืดแล้วฮะ เราก็ย้ายขึ้นมาข้างบนครับเพื่อจะ หาอาหารนะครับทำกับข้าวกินกันคืนนี้นะครับ ก็แบบอยู่แบบมืดๆนะฮะ ที่นี่ไม่มีไฟนะฮะ แล้วก็อยู่แล้วแล้วแต่เขาเตรียมไฟมา อยากสว่างก็เตรียมมาเยอะ แต่เราไม่ชอบสว่างมากเท่าไหร่เราต้องการแค่
เดี๋ยวจะ เอาส่งมาได้ไง เออ
ต้องการแค่ บรรยากาศนะครับ เริ่มมืดครับ เสียงนกกระเหว่าก็เริ่มร้องนะฮะ
เฮ้ย
ก็ตรงนี้จะเงียบสงบนิดนึงครับ
ศูนย์เก้าสี่
ค่อนข้างเงียบ
ห้า
เราก็ยังดำเนินการต่อไปเมื่อกี้ฝนตกหนักมากครับถ่ายทำไม่ทันเลยครับ เปียกตอนนี้เปียกทั้งตัว
ทวิตเตอร์อะไรเงี้ยฝากติดตามช่องแกด้วยนะ
นะครับ นี่เราก็ย้ายครัวเข้ามาข้างใน
นี่เรามาอยู่ไฟ
ไฟชีตนะครับ
สัญญาณ
ดำเนินการต่อ นะครับเนี่ย เอฟ ซีเราก็
ตอนนี้ได้บอกเออ
ยังไงนะครับ
เอ่อ
เยี่ยมมากครับ
ทางเพจไว้หมดแล้วว่า ถ้าเจอวันนี้นอนของมาเดือนหนึ่งคืน ถ้าเจอทักได้
สวยงามครับ เราก็ทำการฝนนะฝนตกลงมาอย่างหนักเลย ทีมงานเราครับ มาครับ กินข้าวครับ โอ้ แคมป์ของเรานะครับ เจอฝนนะฮะก็เลยต้องทำ โจมลงมา เพื่อการฝนสาดนะครับ ก็จะเป็นแบบอย่างนี้ นะเป็นอย่างนี้เลยเหมือนค่ายทหารญี่ปุ่นเลยเลย
เอาทำมา
ย่างอะไรนาย
ยังไอ้ได้กวางมากวางหลงป่ามา
กวางเลยเหรอ
กวาง
โอ้เป็นซี่โครงเหรอ เป็นซี่โครง หมู ใช่ใช่ซี่โครง
เลยโรงเรียน เลย
กองฟางข้ามเลยนะ นะพี่น้องเศร้ามากกันนั่นแหละข้าวต้มคือเรา นะ สำหรับการแคมปิ้งวันนี้นะ
เราเลยเนี่ยเราเลย
พอดีฮะน้องๆเข้ามาร่วมทริปด้วยวันนี้ สนุกสนาน
เนี่ยไม้นี่
พูดอยู่แต่ไม่ถูก
หอยหอย
โอ้ เนี่ยของเรามีย่างหอยด้วยฮะ ขอขอขอซูมหอยหน่อย โอ้แสดงว่าร้อนแสดงว่าร้อนจริง
โอ้ย
พ่อไปย่างอีกเรือด้วยละหอย
อ๋อมันขาดอ่ะมันย่างนานเกิน
มันติดก้นนะครับเพราะว่า เลย ใส่โฟใส่โฟ ถอยไม้ถอยไม้ ส่งไม้ส่งไม้